สวัสดีเจ้า วันนี้น้ำอ้อยจะปาเปื้อนๆ มากิ๋นอึ่ง <laughs> นี่ เฮาจะปิ้งอึ่งกั๋นเจ้า อึ่งไข่เนาะ อี่แม่เปิ้นได้อึ่งไข่มาแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้ว อี่แม่มาใส่อย่างนี้หมักนี่ ในต๊องนี่อี่แม่เปิ้นก็จะคั่วก่อนเนาะนี่นะ นี่ไข่มันสดออกมานี่นะ หื้อหันชัดๆ เลย ดู อื้อหือ ตั๋วนี้นี่ ถ้าจะตั๋วปู้นี่บ่มี หมักในห้องนี่
ขมิ้น จะไคร้ หอม ขมิ้น จะไคร้ หอม เกลือ
ขมิ้น จะไคร้ หอม เกลือวะ หมักอี้นะเนาะ แกว่งๆ น้ำหื้อหน่อย <laughs> นี่เฮาจะปิ้งกั๋นแล้วเจ้า อึ่งไข่ อึ่งไข่ มันก็มีตึงอึ่งแม่ไข่กับบ่ไข่นะเจ้านี่นะ ดู อื้อหือ นั่น นี่ พอตังปุ้นเริ่ม อันนี้เฮาก็ปิ้นแหมหน่อยเจ้า ดู โอ้โห ต๋อนนี้ไข่นำก้าปิ้นนัก เดี๋ยวมันได้กิ๋นไข่ <laughs> นี่เจ้า ตะแกรงมีตี้ว่าง เฮาก็เอามาใส่ตอมหน่อย ดู ปิ้งอึ่งลำๆ เนาะมาเจ้านี่นะ อื้อหือ อึ่งไข่วะ เหลือตั๋วเดียว อี่ป้อปิ้งกิ๋นหันละ <laughs> อี่ป้อปิ้งกิ๋นเจ้าก่อนละ อึ่งไข่ มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น เฮาได้อึ่งไข่มาตวยนะนี่ อึ่งไข่ดู เนี่ย มันลำกับนี่มันเนี่ย ไข่มันนี่นะ มา เดี๋ยวเฮามากิ๋นกั๋นเลยเจ้า จิ้มผ่อลอ ลำหอม อี่แม่เปิ้นหมักใส่ขมิ้น เกลือ จะไคร้ หอมขาว เหมาะ หอมลำเจ้านี่นะ ไข่มัน ตั๋วนึ่งก็มีไข่มันนักเนาะ ลำ อร่อย ปิ้งอึ่งเจ้าดู อันนี้จะเป๋นยำหูควายเจ้า ยำหูควายแบบบ้านๆ เลย สูตรโบราณ สูตรพื้นบ้าน มาจิ้มกั๋นมา หอม เหมาะ เคี้ยวงัดๆ ลำ ใบหูอ่อนๆ เนี่ย เหมือนยำหูหมู แต่มันเป๋นหูควายเจ้า คนละกลิ่นกั๋นเนาะ แล้วก็ลำเหมือนลำเหมือนกั๋นเนาะ ใผเกยกิ๋นพ่องเจ้ายำหูควาย ลำ เมื่อเจ๊านี่เมนูยำหูควายกับปิ้งอึ่ง ดู ไข่ กิ๋นไข่กั๋นเต๊อะ นะ ลำกับไข่มันนะนี่ <laughs> เหมาะ นี่ซีกิ๋นขามัน ขาน่องมัน ลำเจ้า หอม แม่เปิ้นมักลำ ใผเอาอึ่งไปเยียะเมนูเด็ดๆ หยัง เม้นบอกน้ำอ้อยกั๋นมาเจ้าว่าเยียะหยังกิ๋นลำนี่นะ อึ่งนี่นะ มันแข็งหน้อย มันลำค่ะ ตรงป๋ายนี่ถ้ามันแห้งกรอบแล้วเฮาก็เคี้ยวกิ๋นได้เลยเจ้า เหมาะ ยำหูควายรสเด็ด ว่าไหนกิ๋นเตื้อก็ลำเนาะ อึ่งนี่นะ <laughs> นี่เจ้า ตังในมันจะมีหยังเหรอ เนี่ย มีมัน มีตับ มีไต อย่างมันเนี่ยกั๋นเนี่ย ลำอยู่เน่อนี่นะ มันๆ เนาะ มันดี ลำดี ดู อร่อย มันดีเจ้า ดู ลำเหมาะ หอม ดู เหมาะเต็มมาว่ะ <laughs> อึ่งปิ้ง ขาน้อยมันแห้งกรอบแบบ เคี้ยวกิ๋นได้เลย เหมาะ นี่ ไส้ในมัน ลำหอม มันหอม มาเจ้า มากิ๋นข้าวเจ๊าด้วยกั๋นนะ เนาะ